นั่นนะพยายาม รู้อยู่ภายในของเราลมหายใจอะไรต่างๆดูมันเข้าไป อย่างน้อยก็พิจารณานะนะอยู่นั่นแหละ ที่ท้องได้มันโดดดื่มดีก็อยู่ไปอยู่ไปเลย นั่นแหละกระดูกคอท้ายดูมันไป อยู่ที่ก้นของเรานะอยู่ในท้องของเรานะ สลายความคิดลงไปมันโดดดื่มดีก็อย่าไปถอนมันนะ พยายาม มันฟุ้งซ่านมันวุ่นวายมันเผลอมันเพลินไปที่ไหนพยายามรู้เท่าทันใบหน้าซะก่อนระลึกอยู่บริเวณใบหน้า ให้อาการเพลินความคิดมันดับไปถ้าเรารู้เท่าทันใบหน้าใบหน้ารู้เท่าทัน อยู่บริเวณใบหน้านั้น ในระหว่างลูกตาสองข้างปักอยู่ตรงนั้นได้ไม่ใช่ระหว่างคิ้วสองข้างนะระหว่างลูกตาสองข้างนะถ้าเอาสติไว้ตรงนั้นได้ระลึก ทำสติให้มันเป็นเหมือนกับปลายเข็มมันระลึกจี้เข้าไปตรงนั้นทำไม่ได้ตรงนั้นอย่างน้อยก็ให้มันอยู่บริเวณใบหน้า ระลึก รู้เท่าทันบริเวณใบหน้าระลึกรู้อยู่ตรงนั้นไม่หยุดยั้งความคิดความฟุ้งซ่านความเผลอความเพลินมันก็ดับ ดับแล้วก็พยายามลงมาอยู่ที่ในท้องเหมือนเดิม แล้วถ้าลงได้ดีเมื่อลงแล้วมันลงได้ดีมันดูดดื่มดีมันมีปีติมันมีความสงบสุขก็อย่าไปถอนมัน อยู่ตรงนั้นอย่างเดียวยกเว้นระหว่างเราทำอย่างนั้นไประหว่างเราทำอย่างนั้นไปอยู่ในท้องนานๆไปถ้าเกิดมันเผลอมันเพลินมันคิดฟุ้งซ่านไปก็รีบรู้เท่าทันใบหน้าทันทีรีบรู้เท่าทันใบหน้าแล้วลึกอยู่บริเวณใบหน้าทันทีความคิดมันจะดับไปทันทีไม่มีเหลือ แล้วก็ลงมาอยู่ในท้องเหมือนเดิม เมื่อลงในท้องมันมีปีติมีความสงบสุขดีก็จะไปถอนบอก อยู่ที่ก้นของเราอย่างเดียว จิตมันจะอยู่ในกายดี อย่าให้มันออกนอกกายพยายาม หรือบางบางคนมันอาจจะเจริญปัญญาซะก่อนก็เอาอยากจะพิจารณาดูกระดูกของตัวเองดูกระดูกกระเดี่ยว ดูสภาวะเย็นร้อน อ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย ดูระลึกพิจารณาสังเกตดูมัน กลับไปกลับมามันมีสภาวะอยู่ความไหวความกระเพื่อมของลมหายใจดูดูเนี่ยจะเจริญปัญญาก็เอาพิจารณาดูให้มันเห็นว่า มันเป็นสภาวะ เย็นร้อนอ่อนแข็งมันแต่ละลักษณะเหมือนกันฟันกระทบฟันเป็นส่วนแข็งธาตุไฟ ลักษณะร้อน ความเย็นลักษณะธาตุน้ำธาตุลม ความไหวความกระเพื่อม ดูมันไปพอสมควรหรือว่าจะเพ่งมองดูกระดูกก็ได้ มันไม่ได้ยากหรอก น้อมจิตไปสัมผัสมันสัมผัสถึงกระดูกส่วนต่างๆนะมีกระดูกศีรษะ ที่นากระดูกส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่นากระดูกศีรษะอย่างเดียวก็ได้ อย่างอื่นมันก็จะชัดหมดเหมือนกัน ต่อไปต่อไปมันจะมีความสามารถพิจารณากระดูกได้ทุกส่วน แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีสติปัญญาไม่มีความสามารถขนาดนั้นปล่อยมันพิจารณาอยู่ในที่เดียวซะก่อน ก็ได้ กระดูกศีรษะก็ได้ดูสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ในร่างกายสลับกันกับการพิจารณากระดูกก็ได้ น้อมจิตไปสัมผัสกระดูกมันมีอยู่แล้วแต่ไม่เคยดูมันหรอกตลอดชีวิตจนมาบัดนี้ จิตมันไม่เคยคิดถึงกระดูกมันจึงไม่เห็นกระดูก ลองคิดถึงกระดูกบ่อยๆสิ กระดูกศีรษะของตน แล้วจิตมันจะสงบมันจะเกิดปัญญารู้จักร่างกายตามความเป็นจริงมันจะทำลายความเห็นผิดได้ ว่าที่มันเห็นว่าร่างกายเป็นเรา โครงกระดูกเป็นเราถ้ามันเห็นก็โครงกระดูกจะชัดนะ มันจะมาว่าเป็นเราได้ไง มันจะปล่อยมันจะรู้จัก มันจะทำลายความเห็นผิด มันจะไม่มีความเห็นที่ผิดดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำเข้าไป มันยังไม่ยอมที่จะเห็นถูกต้องหรอกต้องเห็นซ้ำๆซ้ำเข้าไป จนจนได้สภาวะใจแยกออก จนมันเห็นชัดจริงๆว่าเออ กระดูกเป็นกระดูกกายเป็นกายมีจิตเป็นจิตความคิดเป็นความคิดจิตเป็นจิต นั่นแหละพยายามเข้าไป ดูกระดูกที่สามง่ายๆมันอยู่ใกล้ๆจิตนั่นแหละ แต่มันไม่เคยนึกถึงไม่เคยคิดถึงไม่เคย น้อมจิตไปสัมผัสแต่มัวแต่ไปคิดถึงเรื่องอื่นมาจนตั้งแต่วันเกิดมารู้เรื่องสามมาจนบัดเนี่ย ไอ้คิดเห็นเรื่องอื่นมันคิดไปหมดแต่พอเวลานั่งหลับตาปุ๊บนี่แต่คิดเห็นนู่น อืมคิดเห็นเรื่องนู้นเรื่องนี้คิดเห็นคนนั้นคนนี้ แต่ไม่เคยคิดเห็นกระดูกเอง จิตมันถึงไม่สงบ ถ้ามันรู้จักคิดเห็นกระดูกเองจิตมันจะสงบ จิตมันสงบ ไม่มีเหลือไม่มีแล้ว ไม่มีเหลือ เอามันลงในท้องไม่ได้เอาอยากจะได้ปัญญาก็เอา คิดดูกระดูกคิดดูสภาวะเข้าไป อืม ความเย็นร้อนอ่อนแข็งถูกทุกในร่างกาย ลักษณะร้อนลักษณะเย็นลักษณะความไหวความกระเพื่อมลักษณะลมหายใจแต่มันเป็นคนละลักษณะ ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราของเราให้เห็นว่ามันเป็นสภาวะธาตุดินนะมันเป็นธาตุมันเป็นสภาวะของมันอย่างนั้นแหละไม่ใช่เราร้อนมันก็เป็นเรื่องของความร้อนความเย็นความ ความอ่อนความแข็งความลมหายใจอะไรมันก็เป็นของมันอยู่ไม่ใช่เรา กระดูกมันเป็นเรื่องของกระดูกไม่ใช่เรา พิจารณาสอนจิตลำพึงไปลำพึงถึงกระดูกคิดคิดถึงมันอ่ะคิดถึงลำพึงถึงมันน่ะนะมีสติมีจิตมีสมาธิบวกเข้าไป มีผู้รู้บวกเข้าไปมีความระลึกรู้บวกเข้าไป ทำมีความระลึกรู้ไปสัมผัสถึงกระดูกต่างๆสัมผัสถึงสภาวะจะร้อนแข็งถูกรู้ในร่างกาย มันก็จะเห็นชัดหมด เห็นแล้วเห็นอีกอยู่นั่นแหละ มันกำลังหัด เออการกินข้าว มันต้องกินแล้วมันต้องกินจนกว่าจะอิ่มก็ต้องการระลึกพิจารณาก็เป็นนั้น เมื่อได้ปัญญารู้สึกว่าเออมันแผ่วพราวพอสมควรแล้วก็จะลงมาในท้องก็ลง ถ้ามันยังไม่อยากจะลงอยากจะเจริญปัญญาก็เจริญมันอยู่อย่างนั้นห้ามให้มันหนีออกจากกาย จำไว้ห้ามห้ามให้มันหนีออกจากกาย นะสติในความร้อนในความเย็นในความอ่อนในความแข็งของกระดูก ฟันกระทบกันมันรู้สึกแข็งหรือว่า น้อมไป คิดถึงดูกระดูกส่วนต่างๆเลย อันนั้นมันจะเป็นจิตมันจะเห็นอีกแง่หนึ่ง เวลาเราไปคิดถึงกระดูกส่วนต่างๆนะ มันเป็นข้อปฏิบัติส่วนพิเศษ เอ่อซึ่งมันจะต้องอาศัยการน้อมนึกน้อมคิดแล้วก็สติบวกเข้าไปสัมผัสถึงกระดูกส่วนต่างๆมันถึงจะเห็น มันคล้ายๆกับเหมือนกับมีสัญญาคนแต่ว่ามันไม่ใช่มันจะเกิดรู้จริงมันจะเห็นได้ จะเกิดปัญญา จิตมันจะรู้ของมัน ตลอดชีวิตมันเนี่ย ถ้ารู้จักทำเนี่ยมันจะนั่งสมาธิเพลิดเพลิน จิตมันไม่หนีออกจากกายมันจะนั่งเพลิดเพลินมาก แต่ถ้าใครบังเอิญมันลงไปในท้องแล้วมันรู้สึกว่ามันดูดดื่มดีมันสงบเยือกเย็นดี ก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นแล้ว ก็อยู่ในท้องไปอยู่ที่ก้นของตัวเองไป ถ้าใครรู้สึกว่ามันมีความสงบดูดดื่มมามันมีความสุขมันมีปีติอ่ะมันมีความชุ่มชื่นใจอ่ะก็อย่าไปถอนออกจากในท้องให้อยู่ตรงนั้นไปเดียวไม่ต้องไปสนใจปัญญาปัญญา เอาปัญญาซะก่อนเอามันอยากจะคิดก่อนมันคิดถึงกระดูกพิจารณาดูกายนั่นน่ะ มันคนละทางเห็นไหมที่บอกน่ะ ไอ้ทางสงบเข้าถึงผู้รู้มันเป็นทางหนึ่ง ทางตรงเข้าไปถึงใจ สงบถึงใจผู้รู้เกิดเกิดปัญญารู้ใจผู้รู้ ผู้รู้เห็นผู้รู้ เป็นมรรคแจ่มแจ้งเป็นนิโรธมันก็จะรู้จัก แต่มันไม่เป็นประเภทเช่นนั้นเนี่ยมันคิดไม่หยุดอ่ะ มันอยากจะคิดอย่างนั้นคิดดูกาย ดีกว่าไปคิดเรื่องอื่น มันเคยใช้ความคิดเรื่องอื่นมันคิดมาเยอะแล้วล่ะ ถ้าไม่คิดดูกระดูกตัวเองมั่ง คิดดูกระดูกส่วนต่างๆในร่างกาย เอาจิตสติบวกน้อมไปสัมผัสตามความคิดคิดถึงกระดูกศีรษะกระดูกแขนกระดูกขาก็จิตดวงจิตนั้นก็น้อมไปสัมผัสรับรู้ ถึงสภาวะกระดูกนั้น ระลึกให้ได้ว่าเออหนังก็เป็นสภาวะหนึ่งผมผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกคนละสภาวะ หนังก็เป็นสภาวะหนึ่งผมก็เป็นสภาวะอย่างหนึ่ง ผมทุกเส้นขนทุกเส้นเล็บทุกชิ้นฟันทุกซี่หนัง เป็นอาการใหญ่ ก็เป็นแต่สัก ว่าหนัง กระดูก ก็เป็นสักแต่ว่ากระดูกส่วนต่างๆดูไว้รูปร่างหน้าตากระดูกศีรษะกระดูกแขนกระดูกขากระดูกซี่โครง แต่ละแต่ละอย่างมัน กระดูกมันมันรูปร่างลักษณะมันมันไม่เหมือนกันอ่ะ กระดูกแขนกระดูกขาก็ลักษณะหนึ่งกระดูกซี่โครงอย่างกระดูกศีรษะก็อย่าง แต่มันแต่มันก็ชื่อชื่อว่ากระดูกเหมือนกัน มันชื่อว่ากระดูกเหมือนกันแต่รูปรูปลักษณะมันก็ต่างกันไป นั่นแหละเพ่งดูลักษณะของมันนะมันก็จะเห็นชัดนะนั่นนะคือการเจริญปัญญา นั่นแหละรู้อยู่ที่กายเรา กำหนดอยู่ที่กายเรา อยู่ที่ตัวเรา จำไว้ว่าเรากำลังฝึกจิตของเราอยู่ เรากำลังฝึกจิตของเราอยู่ ต้องสนใจ อยู่อย่างนั้น เรามีจิตกันทุกคน คำสอนนั้น เพื่อจิตใจอย่างเดียว จิตให้ทาน ท่านสอนให้รู้จัก รักษาศีลรู้จัก รู้จักเจริญสมาธิเจริญปัญญาเนี่ย ท่านสอนจิตใจคนนั่นแหละ ให้จิตใจคนนั้นมีศีล จิตใจรู้จักรักษาศีลจิตใจรู้จักเจริญสมาธิเจริญสติสมาธิจิตใจรู้จักเจริญปัญญา ดิ่งลงไปดิ่งลงไปอยู่อย่างนั้นนั่งมันทนนานเลย อดทน บำเพ็ญขันติบารมี ขันติธรรม จิตพึ่งขันติความอดทน ของตน อย่าเวลามันทุกข์มันเจ็บมันปวด มันจะวางเฉยได้ไหม ไม่ได้หรอก ต้องขันติความอดทน แล้วก็ระลึกเข้าไปอยู่ในท้องของเราจิตมันจะแยกออกไปนั่นแหละอดทนด้วยสติ ถ้าระลึกอะไรไม่ได้เวลามันเจ็บปวดมันก็อย่างน้อยมันก็ขันติ ไม่ใช่ขันแตก นี่มันมีแต่ขันแตก จิตมันพึ่งขันติความอดทน จิตมันพึ่งขันติความอดทน พึ่งขันติความอดทนยังไม่พอก็มีสติด้วยมีปัญญารู้เท่าทันระลึกอยู่ในท้องของเรานานๆจิตมันก็จะแยกออกไป ระลึกอยู่จุดเดียวก็ได้ไม่พิจารณาก็ระลึกอยู่ในท้องจุดเดียวเลย จิตมันก็จะแยกออกจากกายเวทนาไปเองแหละ สลายความคิดออกระลึกอยู่ในท้องของเรา ขนาดความคิดก็ยังไม่เอา พยายามสลายแล้วก็ระลึกอยู่ในท้องเรา อดทนเป็นที่ตั้ง จิตอาศัยความอดทน ไม่เกี่ยวกับกาย อาศัยคุณธรรมอาศัยความอดทนอาศัยสติปัญญา อาศัยพึ่งจิตของตนอาศัยระลึกในท้องเพื่อเข้าถึงเพื่อพึ่งจิตดวงผู้รู้ของเรา ไม่พึ่งร่างกายไม่พึ่งความทุกข์ ไม่เกี่ยวกัน เรียนรู้รู้จักได้ ร่างกายก็อาศัยนั่งสมาธิเท่านั้น อาศัยอยู่ เป็นเครื่องรู้เครื่องอยู่ของจิต เป็นเพียงเครื่องอยู่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นนะไม่เกินร้อยปีก็ตายไปแล้วล่ะ ไม่เกินร้อยปีก็ต้องจากมันไป มันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้รู้จักพิจารณาความแก่ความเจ็บความตาย เพื่อให้เพื่อที่จะได้ หัดให้มันยอมรับ ความจริง อยู่เสมอ มันจะได้ขยันรักษาศีลเจริญ ปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐาน ให้เข้าถึงที่พึ่งที่แท้จริงในใจของเรา ร่างกายเป็นที่พึ่งอาศัยชั่วคราวอาศัยมันพึ่งมันชั่วคราวเท่านั้นแหละแต่มันไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงของเรา มันเป็นที่พึ่งชั่วคราว ไม่เกินร้อยปีเท่านั้นแหละเราต้องจากกันไป แต่จิตพึ่งจิตได้นั่นแหละ ตนเป็นที่พึ่งของตนจิตเป็นที่พึ่งของจิตใจเป็นที่พึ่งของใจเราได้ ต้องฝึก ให้มันรู้จักที่พึ่งเสีย ก่อนความตายจะมาถึงก่อนความแก่เจ็บตายจะมาถึง พิจารณาความแก่เจ็บตายสอนใจ ทุกๆวันเนี่ยเป็นงานดีมาก ทำให้จิตใจยอมรับความจริงเสมอเมื่อความแก่ชราคับข้ามาถึงเข้าความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงความตายมาถึงมันจะไม่อวดควรมันจะปล่อยวางกายนี้ได้มันจะไม่ยึดมั่นเลยเพราะมันรู้จักล่วงหน้าเสียแล้วมันพิจารณาสอนใจอยู่ทุกๆวันทุกๆวันเป็นประจำทุกๆวันน่ะเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด เรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ท่านสอนมาอย่างเงี้ย เพราะมันพิจารณามันก็ยอมรับความจริงอยู่เสมอได้ ดูตัวอย่างคนที่แก่เจ็บตายไปแล้ว เราก็ต้องแก่เจ็บตายตามไป เนี่ยมันยอมรับความจริงอยู่เสมอนั่นนะ มันก็เลยพอใจในการบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรมในการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาน่ะฟังเทศน์ฟังธรรมสงบจิตใจเรียนรู้เข้าถึงที่พึ่งในจิตใจดวงผู้รู้ของเรา อาศัยร่างกายบำเพ็ญน่ะ มันจะพึ่งขันติของตัวเองได้พึ่งความอดทนพึ่งความเพียร ขันติความอดทนก็เป็นองค์ธรรม มันก็ไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ความทุกข์ สติความระลึกได้ระลึกรู้กายระลึกได้ระลึกรู้ความทุกข์ระลึกได้ระลึกรู้ความคิด สตินั้น ก็เป็นที่พึ่งของจิต สตินั้นก็ไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ความทุกข์ไม่ใช่ความคิด ปัญญาก็รอบรู้ ตอนแรกมันอาศัยคิดลำพึงเหมือนกัน เวลามันอาศัยคิดลำพึงไปที่กระดูก สติบวกระลึกรู้เข้าไปจิตมันเกิดรู้แจ้งตอนนั้นนะมันก็เป็นปัญญาที่แท้จริง แต่ความดำริลำพึงไปถึงกายถึง ทุกข์นั่นน่ะ มันเป็นเหตุให้เกิดปัญญาที่แท้จริงไงเป็นเหตุให้เกิดความรู้แจ้งแต่ตอนรู้แจ้งมันเป็นเรื่องของจิต มันเป็นเรื่องของสติกับจิตสติเป็นเหตุ จิตนั่นแหละน้อมสติไปสัมผัสถึงกระดูก จิตนั่นแหละมันคิดถึงกระดูกแล้วมันก็ พยายามไประลึกดูกระดูกจิตมันก็เลยรู้แจ้งกระดูกและความทุกข์รู้แจ้งความคิด ปล่อยวางกายปล่อยวางความทุกข์ปล่อยวางความคิดได้ เหลือแต่สภาวะผู้รู้ ผู้รู้นั่นน่ะมันก็จะพึ่งตัวเอง รู้ตัวมันเห็นตัวมัน แต่มันเป็นคุณธรรมที่พึ่ง ให้เข้าถึงที่พึ่งของใจที่แท้จริงคือขันติสติปัญญาสิ่งเหล่านี้เป็นนามธรรม สมาธิอย่างเงี้ย บำเพ็ญขันติสติปัญญา วิริยะความเพียรฉันทะความพอใจในการบำเพ็ญธรรมนะ นั่นน่ะคือ มันเป็นคุณธรรมประจำใจ ฉันทะความพอใจในการระลึก พิจารณาแล้วก็ลงไปในท้องของเรา ฉันทะพอใจ วิริยะความเพียร ฉันทะความพอใจก็เป็นนามธรรม แต่พอใจในการเจริญกรรมฐานนั่นน่ะ มันเป็นกุศลฉันทะอย่างนี้มันเป็นกุศล ความพอใจอย่างนี้เป็นกุศลวิริยะความเพียรเพียรพยายามประคองจิตอยู่อย่างนั้นสลายความคิดลงไปในท้องของเรา นั่นน่ะคือความเพียรชอบนั่นน่ะความเพียรนั่นน่ะ เป็นวิริยะบารมีเป็นคุณธรรมเป็นนามธรรมเป็นที่พึ่งของใจ ใจต้องอาศัยซะก่อน เพราะใจยังไม่หลุดพ้นที่จะพึ่งตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ต้องอาศัยคุณธรรมตรงนั้น พึ่งสติคือความระลึกได้ระลึกรู้นะ เพราะใจยังไม่หลุดพ้นก็ต้องพึ่งสติซะก่อน จิตตาเอาใจฝักใฝ่นั่นน่ะ อาการที่เอาใจฝักใฝ่นั่นน่ะก็เป็นนามธรรม จิตใจยังไม่หลุดพ้นใจก็ต้องพึ่งจิตเอาพึ่งจิตตา ใจนั่นแหละมันพึ่งตัวมันเองนะ มันตีตองเหตุผลในการกระทำนั่นก็เป็นปัญญา ใครควรคิดลึกใครควรคิดใครควรตั้งสติบวกเข้าไปมันก็เห็นชัด ทุกเรื่องอะไร ไตร่ตรองเรื่องอะไรก็มีสติบวกเข้าไปทางโลกทางธรรม นั่นเป็นเรื่องของนามธรรมเป็นที่พึ่งของเราเรากำลังหัด ที่จะเรียนรู้ เจริญธรรมเหล่านั้นให้มากไม่ได้ไปเจริญร่างกาย ร่างกายอาศัยเป็นเครื่องบำเพ็ญ พยายามกำหนดออกไป เดี๋ยวเบื่อ ความคิดที่ไม่ดีอย่าไปพึ่งมัน ความโลภ ความคิดโลภความคิดปองร้ายผู้อื่นน่ะ เราเคยพึ่งมันมาเยอะเราไปพึ่งมัน ความเห็นผิดเป็นชอบ เห็นผิดจากคำนองนะความเห็นผิด ไม่เอา อยู่ภายในของเราอย่างเดียวพยายามกำหนด พึ่งสติสมาธิปัญญาของตน พยายามตั้งใจกำหนดให้มันแน่วแน่วลงไปนะ ตั้งใจเข้าไป เวลาท่านหยุดพูดแล้วก็นะก็รู้อยู่แล้ว พยายามกำหนดเข้าไปให้ได้ พิจารณาแล้วก็ลงให้ได้ พวกที่ยังไม่ลงก็อย่า มันแข็งก็พิจารณาซะก่อน พวกที่ลงได้แล้วก็ ก็ห้ามถอน ถ้ามันรู้สึกว่ามันชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนั่นน่ะอย่าไปถอน ยิ่งต้องกำหนดไว้เลย แล้วมันจะดื่มด่ำเข้าไป ดิ่งลงในท้องนั่นนะ ต้องตั้งใจจริงๆเลย ตั้งใจกำหนดไม่ขาดสาย จะเมื่อยจะขบจะทุกข์ยากลำบากทางกายก็ช่างมัน กำหนดลงไปอย่างเดียวมันไม่เกี่ยวหรอก เอาไว้ที่ผมก้นนะนะบริเวณในท้องที่สูดลมมันจะแยกออกไปเองอะไรจิตอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับความทุกข์เกี่ยวกับร่างกายเรา เอาไว้ที่ก้นที่ก้นเนี่ยมันก็จะดิ่งลงในท้องนั่นนะ เอาไว้ที่ก้นเป็นหลักนะมันจะหาตำแหน่ง มันทำให้จิตดิ่งลงในท้องแล้วก็ รู้ในตำแหน่งที่ลมกระทบนั้นได้ชัดอ่ะอุบายเอาไว้ที่ก้นมันดีมากมันจิตมันก็อยู่ดีด้วย แล้วมันจะแยกออกจากความทุกข์ความอึดอัดทางร่างกายได้เอง แยกออกจากกายได้เอง แล้วก็ระวังไม่ไปหลงความคิด สลายมันออกไป ทำไปเรื่อยๆจะนั่งอยู่ในท่าไหนก็ตามจิตอย่าไปถอนออกจากนั้น เดี๋ยวมันจะเข้าใจลึกซึ้งถึงจิตของเราได้นั่นน่ะจิตของเราเองนะมันกำลัง กำหนดอยู่นั่นแหละแล้วมันจะหมดคำพูดมันจะเข้าถึงดวงธาตุรู้เลย นั่นแหละมันจะลึกซึ้งถึงจิตอันแท้จริงของเรานะไม่ใช่ธรรมดา ครูบาอาจารย์นั้นสอนไม่ได้ไม่ใช่ธรรมดาบอก พยายามก็ อยู่อย่างนั้นแหละเวลาไม่ท่านไม่ได้พูดมันจะห้ามขาดตาย อาศัยความอดทนเป็นที่ตั้ง แล้วก็กำหนดไปเรื่อยๆอดทนเฉยๆก็อย่างหนึ่งแต่เราไม่ได้อดทนเฉยๆเราก็กำหนดสติไปด้วย ปัญญาควบคุมจิตให้รู้อยู่ในท้องบริเวณก้นของเราอย่างเดียวนานๆไปมันก็จะผู้รู้มาดิ่งของมันเอง มันจะรู้ตัวมันเอง มันจะเยือกเย็น ดิ่งลงเข้าไป ไม่ใช่ร่างกายหนาจิตดวงผู้รู้แท้ๆของเราน่ะดิ่งลงไปในท้องนั่นนะ อยู่ในนั้นน่ะนานแสนนานเลยไม่ถอนเลยนะ เป็นสิบนาทีสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงยิ่งดีใหญ่ มันจะชำนาญ มันไม่เกี่ยวกับร่างกายมันไม่มีตาหูหูลิ้นกายเราจิตดวงผู้รู้แท้ๆของเรา มันไม่เกี่ยวกับความคิดดีชั่วด้วย ไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าอะไรทั้งนั้นแหละ นั่นน่ะมันเป็นแก่นแท้เลยแหละแก่นแท้ของขันธ์ห้าคือดวงใจผู้รู้ที่แท้จริงของเราน่ะ ซึ่งอยู่เบื้องหลังของความคิดอยู่เบื้องหลังของการรับรู้ความคิด การกำหนดในท้องนั่นแหละ มันจะเข้าไปสู่สภาวะนั้นน่ะ ความคิดเกิดจากตรงไหนการรับรู้ความคิดเกิดจากตรงไหนจิตดวงผู้รู้ที่แท้จริงของเรามันก็อยู่ตรงนั้นแหละก่อนอยู่ตรงสมองนั่นแหละ แต่บังเอิญมันมองเข้าไปโดยตรงมันมองไม่เห็นไงมันถึงต้องมีตำแหน่งมีฐานที่ตั้งในท้องนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันจะ แยกไปสู่สภาวะนั้นแหละ ตอนนี้มันดิ่งลงในท้องซะก่อนแล้วลึกในท้องของเราอยู่ในก้นของเราน่ะ มันจะไม่ยากลำบากวิธีเนี่ย มันจะเข้าถึงใจของเราได้ง่ายมากมันจะเห็นใจดวงผู้รู้แท้ๆของเราไม่ใช่เห็นร่างกายไม่เห็นเวทนาไม่ใช่เห็นความคิด แต่ตั้งในท้องน่ะมันจะเข้าไปเห็นจิตที่แท้จริงนั่นน่ะ ดิ่งระลึกรู้ในท้องของเราอยู่ที่ก้นของเรา สลายความคิดออกสลายความคิดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะเข้าไปเห็นจิตดวงธาตุของเรามันจะมหัศจรรย์มาก แล้วมัน อุบายคำสอนนี่มันน่าทดสอบมาก น่าพิสูจน์คำสอน ของท่านจริงๆ ซึ่งครูบาอาจารย์ทาง สุรินทร์ท่านสอน หลวงพ่อเย็นท่านสอนนั่น เนี่ยไม่ธรรมดา คำสอนนี่ มันง่ายมาก แม่ของท่าน ท่านสอนมาแค่สองสามปีก่อนตาย เรื่องไฟวิธีเนี่ย เผาออกมา กระดูกใส เป็นพระธาตุเลยคิดดูแล้วกัน กระดูกนี่ใสเป็นพระธาตุเลย ธรรมดา ก็ มันเป็นวิธี ลัดสั้นของเขาของท่านน่ะมันเป็นวิธีลัดสั้นหลวงปู่ดูลท่านสอนวิธีลัดสั้น ท่านก็คือสอนคำสอนนั่นแหละวิธีลัดสั้นก็ได้ อันนี้ท่านสอนมาก็เอามาสอนต่อ เพราะองค์ท่านยังมีชีวิตอยู่ มันจะช่วยดึงดึงลงได้ พยายามกำหนด ครูบาอาจารย์ท่านมีบารมี ท่านเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจ วิธีนั้นไม่ อยากลงในท้องจิตมันจะดิ่งแน่วเหมือนกับต้นเสาเลยตรงดิ่งเลย รู้ยาวจากสมองไประลึกรู้ไป ในท้องของเราอยู่ที่ก้นนะ มันจะตรงเลยนะ ร่างกายก็นั่งตัวตรงหมดเลือดลมก็เดินดี สลายความคิดลงไปที่นั่น ถึงจะปอกเปลือกได้ก็ตามเถอะ ถ้าไม่รู้จักตำแหน่งที่ตั้งของจิตตรงเนี้ยนะโอ้โห กว่าจะเข้าถึงแก่นล้วนๆนะยากเยอะไม่ใช่ธรรมดา ยากมาก เพราะวิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วล่ะ วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วที่เราจะทำได้ ทำตามนั้นได้ จำไว้นะที่สอนอย่างอื่นเป็นส่วนประกอบเท่านั้นนะ อยู่ในท้องนานๆไปนั่นนะ มันจะเข้าถึงผู้รู้นะมันจะไปเหลือแต่ผู้รู้นะ เพราะท่านเทศไปตรงไหนก็ตามถ้าเราอยู่กับผู้รู้ได้อะส่วนอื่นมันก็เป็นส่วนเกินแล้ว ผู้รู้นั่นเป็นหลักเลย เรามีฐานที่ตั้งในท้องอ่ะมันจะแนบสนิทเข้าไปนะ มันจะไปเหลือแต่ผู้รู้จริงๆนะ มันจะเข้าใจเลยอ่ะ ที่ท่านสอนน่ะหลวงพ่อเย็นท่านสอนไม่ใช่ธรรมดาเลย ตรงนี้ ท่านถึงไม่ได้เน้นให้ ที่เจรณาเปลือกอะไรสอนเปลือกท่านสอน ลัดเข้ามาเลยเอาแก่นโดยตรง แก่นของผู้รู้แก่นของขันธ์ห้าคือใจผู้รู้เนี่ย ซึ่งอยู่เบื้องหลังของความคิดอยู่เบื้องหลังของการรับรู้ความคิดอีกนั่น แต่การรับรู้ความคิดก็เป็นเงาของผู้รู้ที่แท้จริงนะ แต่จะเข้าถึงตรงนั้นเราต้องมีฐานที่ตั้งในท้องเนี่ยมันจะดูดดื่มเข้าไปนะ ไม่ธรรมดาเลย ธรรมะตรงนี้ ท่านสอนตรงที่สุดแล้ว ไม่สอนอ้อมเลย ซึ่งไม่เหมือนกับครูบาอาจารย์ขององค์อื่น บอกเปลือกยังไงก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีฐานที่ตั้งที่ดี มันจะออกมันจะอยู่วงนอกผู้รู้อยู่เรื่อย มันไม่อยู่ในผู้รู้มันอยู่นอกผู้รู้มันอยู่ขอบนอกของผู้รู้ มันไม่ใช่ ผู้รู้ในผู้รู้จิตในจิตผู้รู้นะ เกี่ยวกับความคิดเลย แล้วทำเนี่ยให้มันชำนาญนะ ต่อไปมันจะชำนาญนะ แล้วมันจะเข้าใจเลยคำสอนเนี่ย จะกี่ปีก็ตามเลยเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีก็ต้อง ไม่ทิ้งวิธีการนี้ทำมันอยู่อย่างนั้น ถ้าได้อย่างนี้เอาตรงนี้เป็นหลักระลึกในท้องของเราจนมันไป เหลือแต่ผู้รู้จนชำนาญ เราก็อยู่กับผู้รู้นะไม่ต้องไปกลัวมันจะไม่เกิดปัญญา ถ้าจะเอาแค่นี้ไม่ต้องเอาอะไรมากก็ ตรงนี้เป็นหลัก ถ้ามันออกจากผู้รู้ก็ รู้กายยืนเดินนอนทั้งวัน ต่อไปมันก็จะชำนาญ อยู่กับผู้รู้แล้วมันก็หมดเรื่องหมดคำพูด หมดความคิดนึกปรุงแต่งไปเอง อยู่ในท้องนานๆไปมันจะเหลือแต่ผู้รู้หมดคำพูดเลยพูดไม่ออกเลย อยู่ในท้องนานๆไป มันจะหมดคำพูดหมดความคิดนึกปรุงแต่ง ในระยะการทำให้ซึมซับรู้ซึ้งถึง สภาวะใจผู้รู้ที่แท้จริงของเรา มันหมดคำพูดทันที ปัจจุบันปัจจุบันอย่างเดียวระลึกปัจจุบัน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  ปัจจุบันปัจจุบัน ระลึกปัจจุบัน ระลึกปัจจุบัน รู้ตัวปัจจุบัน อยู่ในกายปัจจุบัน อยู่ในลมหายใจอยู่ที่สุดลมหายใจในท้องปัจจุบันปัจจุบัน สลายความคิดออกปัจจุบันปัจจุบันมันจึงจะเห็นจิตที่แท้จริงของเรามันจึงจะเข้าถึงสภาวะจิตที่แท้จริงได้ ไม่ใช่ไปอดีตอนาคต คอยสลายความคิดอย่างเดียว เพราะความคิดมันจะไป มันไปไขว่คว้าอดีตอนาคตอ่ะนะ มันคิดไปอ่ะสลายมัน ปัจจุบันเท่านั้นจึงจะเข้าถึง ระลึกให้มันชัดๆให้มันดีๆในท้อง นานๆมันจะเข้าถึงหรอก อยู่ที่เราเนี่ย มันจะไปกลัวมันเจ็บปวด ไม่ได้เกี่ยวกันหรอก อย่าให้มันออกนอกกาย ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย ทำความรู้ตัว ทำความรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย เอานะผ่อนคลายออกนะเตรียมตัวยืนก็หน่อยยืนสมาธิ